บางวัดกฐินไม่มีเจ้าภาพก็ได้บุญบารมีของหลวงพ่อแผ่ปกคลุมคลายความทุกข์ความเดือดร้อนไปทั่วประเทศไทยตรงนี้ก็อยากให้หลวงพ่อสู้ต่อไปเดินทางนี้ก็ถูกแล้วดีแล้วบารมีของหลวงพ่อหนุนหลวงพ่อเองให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนกระทั่งยอมรับกันทั่วแล้วมีงานทีไรวัดธรรมกายแคบไปทุกครั้งไม่พอศรัทธาของญาติโยมแม้แต่อาตมารูปหนึ่งก็เคารพในท่านแล้วก็ยังรับศรัทธาท่านไม่ใช่ว่าจะรับแต่ปัจจัยปัจจัยเนี่ยมันมีแล้วก็หมดได้แต่ศรัทธาหมดไม่ได้
ตัวพี่เองก็อยากจะทำกฐินเป็นเจ้าภาพสักครั้งหนึ่งก็เลยชักชวนพี่น้องเพื่อนๆมาร่วมบุญกันตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่พอตั้งชื่อกฐินไปแล้วเพื่อนก็ถามว่ารู้ไหมว่ามาทำบุญกับวัดธรรมกายมันก็จะมีความคิดบวกลบไม่เหมือนกันอันนี้เราก็ไปห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่ว่าตัวของพี่เองพี่มีความปิติสุขถ้าเกิดทุกคนได้เปิดใจผู้คนจะรู้ว่าอันนี้คือการร่วมบุญนะไม่ใช่วัดนี้ไม่ใช่วัดนั้นไม่ใช่วัดอะไรไม่ใช่หลวงพ่ออะไรแต่เราเป็นกัลยาณมิตรกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันด้วยความที่เราเป็นพุทธศาสนาเหมือนกันใช้หลักการและเหตุผลทุกอย่างก็มารวมกันที่หนึ่งเดียวคือมาทำบุญให้กับพุทธศาสนาแล้วก็วันนี้มันหมดแล้วหมดสิ้นซึ่งความสงสัยเพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยทำท่านนึกถึงเป็นห่วงวัดที่จนๆแบบนี้จะมีใครเห็นบ้างอะมดเล็กๆที่อยู่ตามทั่วๆไปอย่างเงี้ยใครจะมามองเห็นอย่างที่บอกแล้วทองแท้ไม่มีลอกไม่มีดำให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เอาเข้าจริงๆอะสิ่งที่หลวงพ่อสร้างศาสนสถานที่ใหญ่ๆที่เป็นหนึ่งเดียวเลยอะเราคิดว่ามันทำให้พุทธศาสนามันยั่งยืนด้วยความที่มันมีรูปธรรมให้เห็นจับต้องได้แต่ณตอนนี้สิ่งที่ท่านทำก็เป็นประโยชน์ต่อศาสนาอาจจะไม่ถูกใจใครแต่เราไม่ขอก้าวล่วงแล้ว
วัดเขามะกรูดของเราเนี่ยเป็นวัดเล็กๆศาสนสถานที่จะต้องสร้างต้องบำรุงยังไม่แล้วเสร็จในวันนี้ชาวบ้านดีใจมากที่ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อได้ร่วมแรงร่วมใจกันได้มาร่วมบุญช่วยเหลือทางวัดเขามะกรูดของเราซึ่งปีที่แล้วท่านก็มาปีนี้ท่านก็มาอีกถ้ามันมีเจ้าภาพใหญ่ๆมาช่วยอย่างหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยมันหาเจ้าภาพยากทุกวันนี้กฐินของเรานั้นนะครับทุกๆปีมีครั้งเดียวหลวงพ่อธรรมชโยท่านมองการไกลท่านอยากจะช่วยให้ชาวพุทธของเราเนี่ยได้รู้จักสมัครสมานสามัคคีกันได้สืบสานประเพณีนี้ไว้ให้ลูกๆหลานๆเขาได้เห็นกันโดยเฉพาะลูกศิษย์ของหลวงพ่อดำเนินงานเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นขั้นเป็นตอนสมควรที่จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างมาปรับใช้วัดของเราให้มีความเจริญเพราะฉะนั้นปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่างานที่ก่อสร้างศาสนสถานยังไม่แล้วเสร็จก็อยากจะให้ลุล่วงไปด้วยดีไม่อยากให้มันติดขัด
ที่วัดธรรมกายได้จัดทอดกฐิน สามหมื่น วัดทุกๆปี อันนี้ผมเห็นด้วยครับ อยากให้มีการต่อยอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางครั้งญาติโยมก็ไม่มีปัจจัยที่จะเอามาเป็นเจ้าภาพในทุกๆปีทำให้วัดได้ทำตามประเพณีกฐิน แล้วก็มีญาติโยมได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ ปัจจัยที่ทอดกฐินนะวันนี้เราก็จะนำเอาไปทนุบำรุงวัดเขามะกรูด โดยปกติแล้วชาวบ้านจะมาทำบุญทุกวันพระก็จะมีชุมชนข้างเคียงเนี่ยมาทำบุญที่นี่ด้วย เพราะตรงนี้วัดเป็นที่พึ่งทางจิตใจสิ่งเดียวในพื้นที่ของเราครับผม
วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อถวายกฐินที่วัดเขามะกรูดนี้เป็นปีที่สามโครงการกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยลูกเห็นดีด้วยนะคะทุกปีทุกปีแต่ละวัดที่เราไปมันก็เห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อที่วัดเขามะกรูดว่ามีตัวอย่างแบบอย่างมาให้เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะทำตามเป็นลำดับขั้นตอนที่สงบดีมากลูกก็เลยรู้สึกปลื้มใจที่หลวงพ่อให้เรามาถวายปัจจัยและเราได้มาเป็นต้นบุญต้นแบบในเรื่องของขั้นตอนพิธีการเหมือนเรารักษาวัฒนธรรมชาวพุทธในการมีส่วนร่วมกับพิธีการต่างๆที่ทำให้พิธีการออกมาดูศักดิ์สิทธิ์ดูสงบเสงี่ยมแล้วก็สง่างามเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนค่ะ
บางวัดกฐินไม่มีเจ้าภาพก็ได้บุญบารมีของหลวงพ่อแผ่ปกคลุมคลายความทุกข์ความเดือดร้อนไปทั่วประเทศไทยแม้กระทั่งวัดของกระผมเองก็ยังได้รับอานิสงส์จนถึงทุกวันนี้ได้ก็ได้ความเมตตาของหลวงพ่อนั้นเป็นตัวอย่างทำให้อุบาสกอุบาสิกามาถึงยังวัดเขามะกรูดและเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้ชื่อเสียงของวัดธรรมกายนั้นจะยิ่งยืนยาวนานต่อไปก็ด้วยลูกศิษย์ของหลวงพ่อนั้นไปบำรุงพระพุทธศาสนา ดูแล วัดที่อยู่ในที่ธุรกันดารบ้างชายป่าบ้างชายแดนบ้างทั่วประเทศไทยได้อบอุ่นทุกสิ่งทุกอย่างมันปรากฏขึ้นในคุณงามความดีของหลวงพ่อนั้นเป็นที่น่าเอาเยี่ยงอย่างท่านมีศรัทธาท่านไม่ย่อท้อท่านมีพลังสร้างบารมีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในวาระอายุวัฒนะแปดสิบเอ็ดปีก็ขอให้อานิสงส์อันนี้ที่หลวงพ่อทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ส่งให้หลวงพ่อจงมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนนานตลอดกาลตลอดไปเป็นร่มโพล่มไทรของอุบาสกอุบาสิกาพร้อมทั้งศิษย์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตามหลวงพ่อทุกทุกคนทุกทุกท่านเทอญ